จะว่าไปแล้วอากาศก็ดีมากนะครับผมสำหรับวันนี้ฮะ ทำไมเดี๋ยวก่อนนะ เสียงเพลงนี่มัน เสียงเพลงเฮ้ย อะไรแบบ เฮ้ย คราเคนเหรอเอาจริงดิ จะเพิ่งลอง ล่องเรือคนเดียวนะเว้ยแย่แล้วโอ้ชิบหายไม่เคยเจอสักครั้งเลยเคยแต่เห็นเขาพูดให้ตายสิชิบหายแล้ว จะเพิ่งล่องเรือคนเดียวอย่าอยู่กับฉันเอาปืนหมดแย่แล้วเอาไงต่อดีแล้วเนี่ย เฮ้ยเอาไงต่อไงต่อไงต่อจะทำไงต่อดีเฮ้ยอย่าอยู่กับฉันอย่าอยู่กับฉันชิบหายแล้วโอ้ยไม่ เฮ้ยเรือเรือเรืออุ้ยเอาไงต่อดีเนี่ย เฮ้ยโอเคเราต้องรีบหนีต้องรีบหนีจากมัน ต้องเอาเสา เออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้มันดึงขึ้นเออต้องเปลี่ยนทิศลมโอเคต้องรีบหนีแล้วลมฝั่งไหนวะเนี่ยฝั่งขวาเหรอโอ้ไม่เฮ้ยเออไม่ใช่ ฝั่งซ้ายโอเคโอเคโอเคเปลี่ยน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 เฮ้ยชิบหายแล้วโอเคอ่ะได้ละอ่ะ อย่าเพิ่งทำอะไรเรือฉันนะชิบหายโอเคประมาณนี้เออเออสายนี่หนึ่งสายสุดเลยไปทีนี้ทำไงต่อดีเออเรือเรือเรืองั้นก็ลงไปด้านล่างไปดูเรือว้ายพระเจ้าตายแล้วเรือฉัน เฮ้ยไม่นี่มันคือการล่องเรือครั้งแรกของฉันนะเว้ย ล่องเรือแบบคนเดียวเนี่ยแกทำได้ไงวะโอ้ยชิบหายแล้วลวกลวกกี่รูเนี่ยเฮ้ยตักน้ำก่อนแล้วกันเดี๋ยวเรือจมก่อนอึ๊บ โอเค แย่แล้วอย่างนี้ ตายตายตาย ตักให้หมดเลย โอเคเริ่มแห้งแล้วดีก็ไปติดไม้กันเออตรงรูนี้กันแล้วกันติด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  กี่รูวะเนี่ย โอเคติดไป เฮ้ยมันจะมีด้านซ้ายอีกรูหนึ่งเอ้า ให้ตายสิเอาไงดีนะเนี่ย สู้มันไม่ได้เลยฮะโอ้ต้องซ่อมเรือมันต้องมีสองคนแล้วเอ้ยชิบหายเฮ้ยเออแย่แล้ว เฮ้ยตักไปทิ้งก่อนเออ ตาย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 คราเคนหยุดก่อนสิ จะทำข้าตายนะ ไม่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  หน้าต่างก็ได้ปะต้องได้อยู่แล้วสิให้ตายสิตายแน่ๆเลยโอเคไม่ดิเราต้องตั้งสติก่อนต้องตั้งสติ ต้องหลบจากที่นี่ บอสฉันน่ะจะต้องเป็นราชาโจรสลัด <laughs> ไม่ใช่ละคนละเรื่อง ไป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  เออเอาดิ กระติกอันเดียวไม่ใช่กระติกเรียกว่าอะไรนะเรียกว่าถังน้ำแค่อันเดียวก็ตักน้ำหมดเรือนะนี่เอาดิมาแข่งกันคราเคนเราอะแกกับฉันนี่เอาละเออเออให้ตายสิโอเคทีนี้ก็มา อัดเลยเออโอเคกดคลิกค้างไว้ทำไปทางอื่นไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย อึ๊บโอเค ทีก็รูนี้อึ๊บ ปิดไปโอ๊ยแต่น้ำท่วมเร็วมากเลยต้องรีบแล้วต้องรีบต้องรีบแล้วไม่ได้อะไรอย่างงี้ปล่อยมันไม่ได้เลยเออโอเค เอาอีกรูนึงอุ้ยเหมือนน้ำจะขึ้นมาแล้วเอาละต้องรีบไปตักน้ำก่อนดีไหมเนี่ยตักน้ำตักน้ำตักน้ำอึ๊บ ไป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 สาดน้ำทิ้งว้ายใจเย็นใจโอ๊ยอะไรวะเนี่ยชิบหายเฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งสิโอ้โหหนวดเบลเลอร์เลยปืนก็ไม่มีลูกกระสุน หวัดแม่งเลย เฮ้ยเฮ้ยตายสิไอ้น้ำท่วมหมดแล้วเฮ้ยเฮ้ยสาดเซมันนี่แหละว้าวชิบหายโอ้เช็ดเรา เออตักไว้หมดเออเอาสิแกจะใครจะเร็วกว่ากันต้องเร็วให้มากกว่านี้ต้องเร็วมากกว่านี้คิเลโตไม่ใช่ละเฮ้ย เฮ้ยไป ให้ได้เออเรือจะไม่ล่มเด็ดขาดเพิ่งเริ่มเล่นจะไม่ล่มเด็ดขาดนี่เอาไงล่ะนี่แห้งแล้วเป็นไงนี่ <laughs> เจอมือ มือตักน้ำ <laughs> มือตำนานระดับเทพ มีผมอยู่ในลูกเรือนี้รับรองว่าเรือไม่จมไม่ใช่ละเฮ้ยแต่ตอนนี้เรือจะจมแล้วเจนะคราเคนข้าล้อเล่นโอเค ตัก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 ออกให้หมด หมดยังหมดยังมันมาเรื่อยๆเลยเฮ้ยต้องอุดรูกันหรือเปล่าวะเนี่ยโอเคแต่ตักออกก่อนแล้วกันเดี๋ยวมันรั่วเยอะ อืมไม้เอาไม้ก่อนโอเคนี่ไงไม้นี่ไงไม้นี่ไงไม้โอเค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 เอาละทีนี้ก็ไปอุดเรือ อย่างนี้ อุดให้หมด อึ๊บโอเคด้านล่างหมดยังฮะหมดแล้วเหรองั้นก็ดีเลยเว้ยด้านนอกมีอีกเหรอ หายแล้วที่มันเยอะมากเลยนะเนี่ยด้านนอกด้านในมีหมดเลยเหรอโอเคโอเคโอเคเอออุดตรงนี้อีกหลังเรือ คราเคนใจเย็นนะลูก โอ้ยใจเย็นก่อนเรือฉันจะไม่ไหวแล้วให้ตายสิโอเคปิดไว้ ได้แล้วต่อไปก็ตักน้ำออกมันท่วมอีกแล้วอุ้ยเร็วมากอุ้ยเอ้ามาอีกแล้วให้ตายสิ จะรอดไม่ได้ฉัน เฮ้ยมันจะเริ่มห่างไปแล้วหรือเปล่า นี่ก็ดีดิเริ่มห่างไปแล้วงั้นก็ไปเลยโอเคโอเคสถานการณ์เริ่มดีขึ้นแล้วเอ้ยฮ่าจะรอดจากแกได้หรือเปล่าวะเนี่ยโอเคอย่าเพิ่งดีใจดีกว่าโอเคนั่นไง เฮ้ย เป็นไปได้ไงเนี่ย ฉันรอดออกมา โอเคโอเคซ่อมเรือก่อนอย่างแรก และแล้วผมก็รอดตายมาได้ มันดีมากเลย เกือบไปแล้วเจ้าคราเคน แกเกือบทำฉันเดี้ยงแล้ว เกือบไม่รอดแฮะ แต่ก็ดีที่รอดมาได้เพราะกับเรือของข้า เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆ <laughs> มาเล่นคนเดียวแล้วก็เจออย่างนี้เลยเหรอวะเนี่ย ช่างโหดร้ายอะไรอย่างงี้
Two thousand years later.
เอาจริงดิ นี่แกยังไม่ไปไหนจริงเหรอเนี่ย โอ้โห ในเมื่อแกไม่ไปไหนฉันก็จะนั่งรอแกอยู่นี่แหละจนกว่าแกจะมุดลงทะเล ไอ้บ้าอยู่นานมากเลย นิวสาวเรือมาจอดท่าเรือแล้วนะฮันแน่เหมือนจะได้ยินซะด้วย <laughs> เจ้าหนูคราเคนเลย ครั้งหน้าก็อย่ามาเจอพี่อีกเลยนะ